นี่ซูมเอาไม่ได้อะถอยหลังมาเนี่ย ล่มๆเนี่ยเย็นๆก่อน ซูมเอาซูมเอา โอ้ย ประสาทจะเสีย ร้อนจัด โอ้ยตรงนี้เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกล่มๆเลย
เย็นเลยพี่ตรงเนี้ย
เออเนี่ยซูมเอาซูมเอา เออนั่นแหละ จับไป สวัสดีเพื่อนๆทางบ้านครับวันนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดนครราชสีมาครับ นะฮะ นะฮะ มาที่ร้านดังนะฮะในย่านโคราชอยู่ในค่าย สุนารีแถวๆในค่ายเนี่ยโซนค่ายสุนารีนั่นก็คือ ค่ายทหารนั่นเองซึ่งวันนี้เราต้องบอกก่อนว่ากะจะฉายแสงกันหน่อยแสงไม่ออกเลยฮะ เพราะมันที่ชุมชนไง แล้วมันไม่สามารถที่จะระเบิดภูเขาเผากระท่อมได้อยู่แล้ว ตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวโดนทหารเตะ <laughs> ช่วยยามนี้เอ้าเป็นไงรถเดียวสีโค้กเลยโอ้ยเด้อ
เดี๋ยวกันเลย
ผมอยู่ที่ร้านหมูการยางครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมก็เลยมาเปิดรายการอยู่ข้างๆค่ายนี่แหละ นะซึ่ง บอกตรงนะ รถแข่งอะกูโคตรเบื่อเลยแม่งไม่มีแอร์แล้วตอนนี้ช่วงหน้าร้อนเนี่ยโบท็อกกูละลายหมดแล้วเนี่ย <laughs> จริงๆนะเนี่ย โอ้โหไม่ต้องเป่าแล้วมันเย็นขนาดนี้เป่าให้เปลืองแบตเพื่อ แหมมันไม่ได้ร้อนอยู่แล้ว แต่ถ้าเดินออกไปค่อยดูนี่รถสองพันห้ารุ่นนี้เป็นรุ่นสองพันห้าครับรถเหล็กนะฮะสังกัดหมูการยางเขาตอนแรกกะว่าจะมาตึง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  สุดท้ายแล้วตึงไม่ได้นะฮะเพราะว่าสถานที่เนี่ยผมวนรอบค่ายแล้วไม่มีอะไรให้แบบ ไม่มีจังหวะขี่เลยขับไม่ได้ขับไม่ได้กะแบบมาฉายแสงเรื่องยาง ดี ทู หน่อยเขาบอกว่าหล่อจัดตอนนี้เหนียวนึบเหนียวนึบเขาว่างั้น นะฮะนี่เลยฮะ ฝากกันแล้วก็แชร์หน่อยครับท่านผู้ชมฮะนี่แจ้งเขายังอะ
ใช่ครับพี่
ค้างมาเนี่ย นิ่งเชียว นะหรือมาเร็วเนี่ย กี่โมงแล้วเนี่ยสวัสดีครับพี่สวัสดีฮะ ข้างค่ายครับพี่อ๋อไม่ได้ครับตุ๊กไม่คุ้มกับโดนทหารกระทืบเลยครับเพราะว่าทางหมูเองเขาก็บอกเหมือนกันว่าไม่ได้ครับเพราะว่าตรงนั้นโอ้โหทหารบานเลยครับวันนี้ฮะไม่ไม่รู้ทหารใหม่เข้าค่ายหรือเปล่าไม่รู้ฮะมันทำไม่ได้จริงๆไม่งั้นจัดให้เต็มที่แล้วฮะบอสใหญ่ นะครับ โอ้โหเนี่ยกะจะฉายแสงนะไม่ได้ฉายเลยนะตอนนี้ มานั่ง ซุ่มโปงอยู่ตรงนี้ไอ้หารู้จักซุ่มโปงอ่ะ เลยยืนอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย ให้ดูก่อนซูมซูมเรื่องท้ายยางอ่ายาง ดี ทู อยู่ข้างหลัง นี่เห็นนะ ซูมได้อีกไหม เออเห็นยาง ดี ทู หน่อยแหมแตะดิแตะดิอย่างโง่ดิครับเนี่ยเห็นไหม มีวันไหนมั่งที่มึงจะทำให้กูสบายใจไม่ต้องตูนแล้วมึงเดินเข้าไปเลยไปก๊อฟไป ไปมึงไปอยู่ร้อนๆไปเอออย่างนั้นอ่ะโอ้โหให้ตายเถอะวะ แม่งไม่มีวันวันไหนจะทำให้กูสบายใจสักวันนะเฮ้ย นะฮะ ดีครับพี่เอกสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะสุดประเทศครับผมนี่ฮะ ยาง ดี ทู ตัวใหม่ล่าสุดหนึบเหนียวหนึบเหนียวหนึบเรื่องจริงฮะเขาทำมา เหนียวจริงนะเพราะว่าผมได้ไปทดสอบที่บาสหนึ่งรอบแล้วแล้วคราวนี้ก็มาที่หมูการยางแต่คราวนี้เนี่ย ได้มาวิ่งถนนจริงจังแต่แหมไอ้ชิบหายเอารถเดิมมาก็ได้มั้งทางนั้นอ่ะ มันไม่มีที่วิ่งว่ะเฮ้ยมันก็เลยใช้ความเร็วมากไม่ได้เพราะว่าอันดับแรกคือเบรกมันไม่มีหม้อลมด้วยแล้วสองมัน มันระแวกชุมชนหมดเลยเนี่ยผมก็อยู่ข้างค่ายเนี่ยตอนนี้ขืนเบอร์นี่ได้โดนล่อให้สิเนี่ยโอ้โหทหารกินข้าวกันบานเลย ไม่ได้จริงๆฮะ เห็นไหมฮะเนี่ยนี่คือลายยางใหม่ของ ดี ทู เขาครับ ชื่อว่า ดี ทู Motor Sport Thai ครับ อ่านะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ ไอ้ห่ามองไม่เห็นเลยว่ะเฮ้ยไอ้ก๊อฟโทรศัพท์มึงสว่างได้แค่นี้จริงๆเหรอวะ ได้เพิ่มกว่านี้ไหม ทำไง สุดโอ้โห
สุดแล้วพี่
มองเห็นไหมล่ะ อ่านคอมเมนต์ให้หน่อยดิ อ่ะ ในเมื่อมึงก็มองเห็นเนี่ยอ่ะอ่านดิ ว่าไง เห็นไหมมึงยังอ่านไม่ได้เลยก๊อฟ
ได้เขาบอกสวัสดีครับร้อนครับ
เออสวัสดีครับมาเดี๋ยวกูถือนี่ให้
ล้อลายนี้ ลายอะไรครับจับมาก
ล้อเนี่ยเดี๋ยวมีบอสอยู่ข้างในเดี๋ยวบอสตอบให้ นะฮะ Super Street ครับตัวนี้เป็น Super Street ฮะแต่ แม่จริงว่ะ มันไม่เอื้อมหน่วยจริงว่ะเฮ้ยเฮ้ย กูก็ไม่ได้ฉายแสงเลยเนี่ยต้องวนไปวนมาอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้เลยครับได้เลยครับพี่มาเลยพี่มาจากไหนเนี่ย เอาเหรอเอาเจอ เอาเห็นพอดีได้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 เดี๋ยวรอแป๊บนะเอาให้ให้ดูยางไปก่อน
เจอคนดังพอดีเลย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้นี่ไปไหนต่อเนี่ย
<laughs> เพราะผมชอบดูรถอยู่แล้วไงพี่
เหรอเนี่ยเนี่ยปากเนี่ยยางดีทูด้วยนะเผื่อใช้นะเหนียวเขาว่างั้น
อ๋อ
ที่ตรงนี้สัญญาณไม่ค่อยมี
แล้วมันกระตุกเหรอ
เขาบอกกระตุกหน่อย
เดี๋ยวถ่ายก่อน
เอามึงอย่าพึ่งดิมึงรีบเป่าเอามาเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
หนึ่งสอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีครับเดินทางปลอดภัยครับเอา
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ มาเท่เท่เท่
เอาได้ได้มาเอา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับมาพวกเราขึ้นรถถ้างั้นเดี๋ยวมันจะเอาเอาเนี่ยเนี่ยเอานั่นมา โอ้โหวันนี้แม่งทุลักทุเลหายแล้ววะ เนี่ยมาถ่ายร้านหมูการยางเนี่ย เอารถออกมาเนี่ยกำลังตัดตึงพอดีเลยเนี่ยเปิดดูเนี่ยมีเลยเนี่ยเปิดดูเลยเนี่ย เปิดเลยกำลังกำลังไลฟ์เลยเนี่ย โอ้โหข้างในละอุครับผม อ่ะโอ้ยตายตายตายกระตุกแล้วเหรอเรียงไง วางไว้เลยวางไว้เลย
ใช่สัญสัญญาณสัญญาณ ตอนแรกยังเขียวเลย
อืม เป็นไงดียัง
กระตกกระตกอยู่พี่พี่ตาบอกกระตกอยู่
มันร้อน มันไม่ใช่สัญญาหรอกมันร้อนเยอะดิ โอ้ได้หน่อยเดียวได้หน่อยแต่ข้างในละอุรถรถแข่งร้อนมากละอุจัดเลยอ่ะ
ละอูเลยไหม
โอ้โหที่มันกระตุกเพราะมันละละอุมาก กูจะเป็น heat stroke แล้วเนี่ย โอ้โทรศัพท์ เห็นไหมเนี่ยข้างค่ายเห็นค่ายยัง เห็นค่ายยังเนี่ยข้างค่ายละ ขืนไปแงะแงะแงะเรียบร้อยเลยโอ้โหผมไม่ได้ฉายแสงเลยเนี่ย แต่ขับดี ฟิวได้ เฮ้ยได้อยู่ ได้นิดนึงก็เอาแล้วหน้ากองพันนี่ห่าเอ้ย ถึงพอดีไว้ถึงพอดีดูรถหลังเลย
ไปได้พี่เลี้ยวได้เลี้ยวได้
โอ้ชีวิตเอกเอ้ยคราวหน้าถ้ารถไม่มีเบรกไม่อะไรผมไม่เอาแล้ววะ มันไม่ไหวจริงว่ะมันฮีทไปหมดเลยเนี่ยมันกระตุกเละเลย
ลมยังร้อนนะพี่พัดลมอ่ะ
ใช่มันไม่มันไม่มีแอร์ไม่มีลมเลยเลยเพราะลมมันยิ่งเป่ายิ่งร้อนฮะ ถึงแล้วเดี๋ยวเรามาสาธยายกันที่ร้านหมูดีกว่า ไป ลงก่อนเลยเร็วๆ ไม่งั้นมันฮีทนะครับอยู่ไม่ได้ เฮ้ยมามาเอาดิมาจับนี่หน่อยดิ จับไปหน่อย โอ้ยขอบคุณเก่ง thank you โอ้โห แม่งละอุจริงว่ะแม่งไม่ได้เลยอะ แล้วดูดิมันที่มันไม่เหมาะกับการวิ่งมากๆเลยต้องบอกก่อนเพื่อนบ้านฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอประทานอภัยด้วยวันนี้แบบ จะฉายแสงให้ดูหน่อยมันถ่ายไม่ได้จริงๆฮะแล้วโอ้โหสัญญาณเมื่อกี้เละตุ้มเป๊ะเลยข้างค่ายเขาน่าจะมีแบบตัวตัดสัญญาณหรืออะไรตอนนี้เขียวเลยฮะ นะฮะเอามาเดี๋ยวมารู้จักกับพี่หมูก่อนพี่หมูครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โอ้ยพี่
ฮะ
มันไม่มีที่วิ่งเลยว่ะวนทั่วหมดแล้วแม่งไม่มีเลย
ใช่ ใช่
โอ้แล้ววันนี้ไม่รู้ว่าเขารับทหารใหม่เหรอโหคนบานเลย
ใช่คนเยอะพี่เยอะมากอ่ะไอ้คนเยอะ
บอสบอกข้างค่ายข้างค่าย
ใช่ใช่ใช่
อยากให้บอสมากับกูแล้วเกิน
<laughs>
โอ้โหจริงอ่ะ
พักเที่ยงผมอ่ะ
นะเออเที่ยงด้วยอะไรด้วยโอ้โหดูดิแล้วอุ่ยหมดเลยอ่ะช่วงมันร้อนเลยที่เนี้ย
ได้เที่ยงด้วย โอ้โหพี่ร้อนจัดจริงๆสี่สิบกว่าโอ้โห
โหเมื่อกี้จะตายให้ได้เลยอ่ะตีตีแบบคือเราไม่เท่าไหร่หรอก
เออเอาเรื่อง
เรายังทนได้แต่โทรศัพท์มันทนไม่ได้
ใช่พี่ฮีท
เออกล้องเมื่อกี้ต้องฮีทเลยป่ะกระตุกเลยอ่ะ
ฮีทอ่ะอ่า
ถ้าถ้าร้อนนี่อะไรกระตุกเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมฮะเอาล่ะวันนี้มาเยี่ยมเยียนที่หมูการยางโคราชครับก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะไม่ได้จัดชุดให้แบบ
ใช่ ฮีท
แม่งจะไป burn ตรงไหนได้วะนะจัดให้เขาดูเท่าไหร่ได้ไหมมีที่ปะ มันก็ไม่มีโอ้โหนี่ก็บ้านเขาอีก
ไม่ใช่จะบ้านนะพี่
มันติดบ้านคนไปหมดเลยอ่ะบอก
ใช่
แม่มัน เสียดายว่ะแต่จริงๆอ่ะก็ได้ฉายแสงมาแล้วล่ะสำหรับยาง
ใช่
ดี ทู
ครับ
นะฮะก็บอกก่อนว่าหมูการยางเองก็ เป็นตัวแทนจำหน่าย ดี ทู เป็นทางการอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ทั้งล้อเอ่ยอะไรเอ่ยเป็นไงล้อตอนนี้เป็นไงบ้างฮะกระแสล้อเราดีไหม
ครับใช่ครับ กาแฟก็ดีฮะผลตอบรับดีใช่ดีนะฮะดี
ผลตอบรับดีด้วย นะครับผมอ่ะบอสบอสบอสหมงไปไหนแล้วเอาไปไหนแล้วเนี่ย
หายแล้วบอสผม
บอสบอสหมูไหนทำไงให้มาคอมเมนต์ขึ้นวะพี่ยังยังเห็นอยู่เลยยังอยู่วะ เออ อะไรนะ อะไรท่วม น้ำ
เนี่ยท่วม
เหงื่อท่วมมาดิ อันนี้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ นะฮะท่วมครับพี่ท่วมมีน้ำท่วมถนนเส้นนี้ อะไรวะเนี่ยเยอะมากเออมันรถเยอะแล้วเราไม่ไม่ควรที่จะไอ้นี่เพราะอย่างหนึ่งมันก็เดี๋ยวมันจะเป็นผลกระทบทางร้าน
รถเยอะใช่เขารู้เลย ครับ
นะครับแต่ผมมั่นใจในเรื่องยางอยู่แล้วแล้วหมูเป็นไงบ้างฮะต้องถามก่อนว่าณตอนนี้มาเจอยาง D ทู อันดับแรกที่เห็นหน้าตามันเป็นยังไงฮะ
โอ้โหลายเอาแค่ลายก่อนเลยอันดับแรกผมว่าโอ้โหมิกกี้ผมคิดว่าน้องมิกกี้
อ่าลายลาย น้องมิกกี้
เนี่ยคือเอาเรื่อง
น้องมิกกี้แต่มีจะงอยแหลมตรงนี้
ได้ฮะ
เออแต่ขีดเนี่ยก็คือขีดแบบสไตล์อเมริกานะ
ยังไง ใช่สายอเมริกาเลย
มิกกี้ทอมสันเลยเนื้อยางเป็นไงบ้างครับหมูฮะต้องถาม
ใช่ ก็ตอนนี้คือ tread treadwear ก็ร้อยแปดสิบผมว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าใช้ได้แล้ว
มาตรฐาน
ใช้มาตรฐานอยู่พี่
แต่ถามจริงร้อยแปดสิบทำไมมันหนึบจัง
ผมว่าต้องถามบอสผมแล้ว
เออ
เออเกินไปแล้วเนี่ยเกิน
ร้อยแปดสิบอะไรวะ
เนี่ยเกินไปแล้วเนี่ย
เออมันนิ่ม
เออมันนิ่มมากอะ
มันนิ่มฮะ
ใช่
และอย่างนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ต้องบอกก่อนเพื่อนทางบ้านครับ ยางเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ ถ้าเกิดว่ายางที่ใช้ในการแข่งขันโดยตรงมันก็จะเป็นเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่ดอกยางมันจะไม่มีมันเป็นเส้นตรงๆ
ใช่พี่ ใช่ครับ
ซึ่งณตรงนั้นนะต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่เหมาะกับการที่ใช้ในถนนจริงๆ
ใช่
แต่ D ทู ออกแบบมาเพื่อที่จะให้ใช้ถนนจริงๆคืออย่างนี้ เขามีร่องรีดน้ำเพิ่ม
ใช่ครับ
และร่องลึกด้วย
ใช่พี่
อ่าร่องลึกเพื่อที่แบบว่า เวลาโดนน้ำมันจะไม่ฉลับ
ใช่ครับ
ถูกไหม ถามหน่อยกระแสเป็นไงบ้างครับตัวนี้ฮะ
ตอนนี้ถามว่ากระแสตอบรับดีขึ้นนะ
อืม
คือพอเราประกอบแม็กขึ้นไป
ดีขึ้นนี่หมายความว่าไง
คือขายดีเอางี้ดีกว่าขายดีเลย
เออ
คือกระแสตอบรับค่อนข้างที่อะวัยรุ่นที่จะชอบมากประมาณนี้
อืม
พอลายเขาเป็นค่อนข้างที่จะฉีบเฉียว
อืม ที่นี่มีครบทุกลายปะ
มีทุกลาย
เอ้ยไปดูดิ
สองสี่สองเจ็ด
อันนั้นที่อยู่
ใช่พี่
เชลป่ะ
ใช่พี่
อ่าเดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดู
มีพี่มี
นิดนึงฮะ อันอันนี้อะไรแกะหรือเปล่าครับนี่เลี้ยงแกะด้วยเหรอ
ใช่พี่ อันนี้อันนี้อันนี้ห้าสิบห้าสิบดูห้าสิบวัต
ไหนนะดูก่อน
อันนี้ห้าสิบ
นี่อ่านี่เลย
สองห้าสิบรถบ้านก็มี
โอ้เนี่ยนะ
ใช่
นี่เบอร์อะไร
สองห้าห้าห้าสิบ
สองห้าห้าสิบ
ใช่
นี่ครับท่านผู้ชมครับเอ้ยลายไม่เหมือนกันว่ะ
ใช่
ไหนนะขอขออีกลายขออีกลายไอ้ลายสี่ขีดอ่าละ มันแตกต่างกันยังไงครับหมูฮะ
เออคือตัวนี้เป็นสไตล์แบบ สองเจ็ดห้าสี่สิบ
อืมหน้ากว้าง
ใช้หลังใช่หน้ามันจะกว้างขึ้นหน้าสองสี่หลังสองเจ็ด
อ่าแล้วอันนี้อันนี้เท่าไหร่สองห้าห้า
ห้าสิบ
ก็จะแคบลง
ใช่แคบลง
แต่ดอกยางไม่เหมือนกันเลยเพราะอะไรถึงไม่ไม่เหมือนกันมันแตกต่างกันไหมดอกดอกยางไม่เหมือนกันเนี่ย
ไม่เหมือนพี่ไม่เหมือน ไม่แตกครับ ดอกยางไม่แตกแดกดอกยางคนละลายจริงแต่เนื้อยางยังเหมือนเดิม ใช่ครับเพจแวร์ยางคือร้อยแปดสิบเหมือนเดิม
อ๋อ อืมร้อยแปดสิบเหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ
รุ่นเดียวกันไหมครับ
รุ่นเดียวกันแต่แค่ว่าลายคนละลายแค่นั้นเอง
ลายคนละลายแต่ไอไอสองอันเนี้ยเหมือน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าเฉพาะอันนี้กับอันนี้ท่านผู้ชมฮะ นี่ฮะ สองลายนี้ไม่เหมือนกัน
ใช่
ดอกลึกเท่าๆกันล่ะแต่ดูอันนี้ดูเหมือนแบบว่า
ใช่
ผมก็ไม่รู้นะว่ามันแตกต่างกันยังไงอันนี้ผมอธิบายไม่ถูกหรอกเพราะว่ามันเป็นการดีไซน์ของเขาอ่านะครับเพราะว่าอันเนี้ยแต่แต่ในความรู้สึกของผมอะถ้าซิ่งซิ่งอะต้องตัวนี้
ใช่ครับ
อ่าในในความรู้สึกผมนะ
ใช่พี่ใช่
แต่อันเนี้ยมันก็หนึบเหมือนกันเขาว่างั้นแต่ดอกอะผมอาจจะชอบดอกลึก
ใช่ ใช่
ดอกกว้าง
ใช่ครับ
จริงๆดอกยางที่ดีครับหมูมันควรจะเป็นแบบไหนลักษณะถ้าที่ใช้ในท้องถนนอะ
ถ้ามันก็คือถามว่าสองตัวนี้มันใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกัน
อืม
ใช่ครับเพราะว่าเราต้องถามว่าลูกค้าใช้ประมาณไหนหลังถนนขี่แบบใช้งานรีดนงรีดน้ำได้ถามว่าเขาออกแบบดีไซน์มา
อ่ะ
ใช้ได้เลยการรีดลงรีดน้ำเกาะถนนอยู่ด้วย
อืม
จะไม่ค่อนข้างแข็งจะนิ่มมากแล้วก็การรีดลงรีดน้ำดีขึ้นประมาณนี้พี่
อืม อะไรอย่างนี้ถ้าดอกยางนิ่มอย่างนี้แล้วเวลาฝนตกมันมันยังไงวะมัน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 
ถามว่านิ่มไหวครับเพราะว่าเขาออกแบบดีไซน์มาการรีดน้ำค่อนข้างจะดีมากอ่าประมาณนี้ดีกว่าใช่
มันไหวไหม อ๋อ ถ้าเกิดว่าเป็นดอกตรงๆฝนตกก็ไม่ควรเหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่มีทางออก
ใช่พี่ ใช่ครับใช่พี่
ถูกไหมฮะมันไม่มีทางออกฮะ
เขาถามค่ะราคาเท่าไหร่คะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
สองหกห้าหกสิบจุดแปด
สองห้าหกสิบอะไรนะ
สองหกห้าหกสิบ
สองห้าหกสิบเท่าไหร่ครับ
เบอร์นี้ไม่มีมีแต่สองห้าห้าสิบ
มีแต่สองห้าห้ากับสองเก้าห้า
สอง ไม่สองห้าห้าสิบสองสี่สองเจ็ด
อ่า สองสี่สองเจ็ด
สองหกสี่สิบ เบอร์ตลาดเลย
อันนี้ถามอะไรมาวะ
สองหกห้าหกสิบ
สองหกห้าหกสิบไม่มีเบอร์เบอร์มีแต่ห้าสิบ
ไม่มีครับใช่ดีดีใช่ครับ ดี ทู ยังไม่ทำมาเลย
อ่าเบอร์หกสิบมันหนาไป
มีแต่ห้าสิบ ใช่ครับ
อันนั้นยางหนา
ราคายางด้วยค่ะ
อะไรนะ
ขอราคา
อ่ะราคายาแต่
เอ่อตอนนี้ราคาปกติ ถ้ายางเปล่าหมื่นสองห้าร้อยใช่ครับเป็นยางไทย
อ่าฮะ
ดี ทู เนาะแล้วก็ผมมีส่วนลดวันนี้ลดไปเลยสามพัน
ครับ โอ้
อ่าลดไปเลยครับ
หมื่นสองห้าร้อย
เหลืออยู่เก้าพันห้า
เก้าพันนี่กี่เส้นเนี่ย
สี่เส้นนี่พี่
สี่เส้นเก้าพันห้าเอง
ใช่เก้าพันห้าสี่เส้นพร้อมใส่พร้อมส่งตั้งศูนย์ครบ
โอ้ยเหนียวหนึบเลยนะ
อ่าอ่าเอาเรื่องผมบอกเลยเนี่ยเนี่ย
เอาจริงๆนะเฮ้ยผมลองมาแล้ว
ใช่
เนื้อยางมันเหนียวจริงแหมงเลยมัน มันไม่มีที่จริงๆว่ะ
ใช่ครับมีที่
เขาถามว่าใส่รถแข่งแบบไหมคะ
นี่เลย
หนีบเลยครับ
รถแข่งตัวนี้ครับ
ใช่ครับ
รถแข่งตัวนี้เลยฮะ เฮ้ยไอ้นี่มันก็ได้มั้งเราก็ไม่รู้ว่ะแต่วันนั้นเราลองลายไหนวะ
ลายนี้
เออมันนิ่มนะอันเนี้ย
ที่พี่ลองอ่ะใช่พี่
อันเนี้ยมันนิ่มนะเนี่ย
ใช่
เขาถามว่าหนึ่งคู่ขายไหมคะ
ขายครับ
ข้างนึงก็ไม่ขายมั้ง
เส้นเดียวขาย
เส้นเดียวก็ขายเออ
แยกเลยฮะอ้าว
แหม
เส้นเดียวเราก็แยก
ใครมันจะ สิ้นเส้นเดียวใครมันจะไปนี่วะลดทันที สามพัน บาทนะครับวันนี้ฮะสำหรับในไลฟ์
ใช่เหลือสามพันบาท ใช่แต่ถ้าเป็นแม็กพร้อมยาง
นะครับผม
ราคาจากราคาปกติผมลดไปชุดละห้าพันเลยอะถ้าแม็กพร้อมยางนะแต่ต้องเป็นล้อ
อ่าครับ
ดี ทู ยาง ดี ทูประมาณนี้
ถ้า อ่าถ้าแบบความยางอ่านให้ด้วยแล้วกัน
ใช่ ใช่
ลดไปเลยห้าพัน
ห้าพันพี่
สมมุติก็คือต้องเป็นล้อ ดี ทู กับยาง ดี ทู ถูกไหม
ใช่ครับ
แม็กคู่ยางลด ห้าพันบาท
ลดห้าพันบาท
บ้า
อ่าเอาเรื่องหวกเลยอ่าไง
เออเออเฮ้ยมันเอาเรื่องจริงนะอ่ะสมมติ ชุดนี้ ยังไงลดยังไง
สมมติว่าอ่าล้อล้อชุดนี้กับยาง
สองสี่สองเจ็ดอ่ะ
สองสี่เจ็ดยางอยู่สองหมื่นสมมตินะถ้าสองหมื่นล้อ ดี ทู บวกยาง ดี ทู สองหมื่นลดไปห้าพัน
เหลือหมื่นห้า
เหลือหมื่นห้า
อุ้ย
เอาไม่มีแล้วประเทศไทยงี้เอาเรื่อง
โอ้ยสงกรานต์นี้ก็สาดยับเลยเนี่ยอันนี้เรียกสาดของจริงนะเนี่ย
เอาจริง
เออเรื่องสาดของจริงแล้วมาที่นี่เนี่ยเขาเขามีทุกอย่างครบถ้วนเลย
ใช่
โดยเฉพาะจัดทรงช่วงลงช่วงล่าง
ทำหมดเลย
พร้อมทำ
ใช่ครับ
เริ่มต้นกันที่เท่าไหร่ช่วงล่างจัดทรง
ช่วงจากสูงก็หน้าหลังก็อยู่สองพันห้า
ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงนะครับประมาณนี้ใช่
ราคาแบบ จับต้องสบายๆ
จะตรงได้ใช่ครับประมาณนี้ใช่
นะฮะไม่แพงเลย แล้วก็โหลดดัดแหนบพวกนี้ดัดแหนบเท่าไหร่
ดันแบบใช่ครับ ดันแบบก็อยู่ประมาณพันห้าใช่ครับไม่แพง
พันห้า ใช่ได้อยู่และอย่างนะ
ขอราคาสองห้า
สองห้าสิบเท่าไหร่ครับ
หมื่นสองห้าร้อยเท่ากันลดไปสามพัน
เอาทุกไซส์เท่ากันหมดเลยเหรอ
เอาทุกเท่ากันที่จริงตัวนี้แพงกว่านะแต่ผมทำจัดโปรเฉย
เอาทำไมถึงแพงกว่า
คือยางขนาดยังซีรีส์ยางคนละเบอร์อยู่แล้ว
อ่า
สองห้าสิบมันใหญ่กว่าถ้าราคาปกติมันหมื่นสี่
อ่า อ่าฮะ
อ่าแต่เราจัดโปรอยู่สองหมื่นสองห้าร้อยแต่ลดไปสามพันเหลือเก้าพันห้า
อ๋อ
ใช่ครับประมาณนี้ ใช่
แล้วมันมีจริงๆมันมีถึงไซส์ยาวมันมีกว้างกว่านี้ไหมเหรอสองเก้าเลยไหมเหรอ
นี่มีสองเจ็ด ว่างสุดเลยสองเจ็ด
เฮ้ยบอส บอสตุ๊กมันมีสองเก้าด้วยไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ทำแล้วเขา
มันมีหน้ากว้างสองเก้าด้วยไม่ใช่เหรอ หรือว่าที่นี่มีแค่สองเจ็ด
เขาเขาไม่ทำ
มี
ทำเหรอสองเก้าไม่ทำ
เฮ้ยสองเก้ามีไหมเหรอ
ถามป๋าเขาเลยเนี่ย
ที่ไปบาสอ่ะสอง
สองเจ็ดสองเจ็ดตัวนี้
เฮ้ยตอบไปดิ สองเก้ามีเปล่า
ขอดูลายยางหน่อย
เอาดูลายยางมาก่อน
นี่ฮะ
เฮ้ยมีไม่ใช่เหรอวะ จำได้มันมีสองเก้าเลยนะ
สองเจ็ดเชื่อผม
เรายังบอกอยู่เลยว่าไอ้เฮ้ยมันจะโดนประท้วงเหรอวะแล้วแข่งอ่ะเอาจริง
จ้ะ
เออเราเดี๋ยวต้องถามก่อนใช่เปล่า
เขาขอดูโปรล้อพร้อมยาง
โปรล้อพอไหมอ่ะอ่ะขอดูล้อหน่อยเอาล้ออะไรมายกอ่ะยกล้อมาสักหน่อยปะ
ล้อมาเลยพี่ ยกยกล้อหน่อยยกล้อหน่อย
อ่า
ยกล้อคนหนึ่งเอ็กยกล้อดิ
มามา
เขาบอกล้อสักลายก็ลาย
ยกล้อมาหน่อยยกล้อมาหน่อยไม่ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์ยกล้อมานะมึง
ยกล้อเอาลูกไก่มา
อ่าเดี๋ยวก่อนรอสักครู่นะเดี๋ยวเขาหยิบมาให้นะ
เดี๋ยวเขาบอกของนะ
ไปมา
ไม่ใช่สองหกห้ารู้ สองเก้าอ่ะ มีไม่ใช่เหรอ
หืมเขามีสองหกอย่างเดียว
ที่เรา เราคุยว่ามีสองเก้าไม่ใช่เหรอ นี่บอกไม่มีหมูบอกไม่มีแค่สองเจ็ดเอาไงอะ
อ่าป๋ามัวเปล่า
งงว่ะเฮ้ย
เออ
อ่านี่จัดโปรไป
ส่วนเขาบอกมีมี
นี่นี่ไง
กำลังผลิตครับ
เห็นไหม
โอ้กำกำลังผลิตแหม
<laughs> ก็บอกว่ามีเหรอ
ป๋า
เฮ้ยเอาลายลายนี้ลายนี้ประกบข้างๆนี่อ่านี่นี่
เขาถามว่ามีขอบสิบห้าไหมคะ
สิบห้ามีป่ะ
ดีทูมีฮะ
มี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 
มีที่ห้าก็มี
ลายเดียวกันไหม
ยางเหรอลืมแม็กแต่แม็กมีแต่ยางยังไม่มา
ยางอ่ะยาง
ยางยัง
ยางสิบห้ามีป่ะเฮ้ยแต่ลายมันโดนลายมันโดน
ยังครับยัง ลายโดนพี่
ชุดนี้ได้ครับ
เดี๋ยวนะเฮ้นะเอ่อถ้าเป็นกุ๊กไก่นะเฮ้นะ
อ่า
แต่ผมจะทำส่วนลดให้
ดีทูมันมีหลายลายนะต้องบอกก่อนขอขออีกสักวงได้ไหม
ใช่มันเยอะใช่ ไอ้เล็กอีกวงเดียว
นี่เอา ไหนหยิบมาอีกสักวงมาลาย
เอาอะไรก็ได้เอาทีซีทูอ่ะสีบอลอ่ะ
หยิบดีๆนะ ดี ทู นะไม่ใช่ยี่ห้ออื่นนะ แล้วแม่งคล้ายๆกันด้วยชั่วโมงนี้
<laughs> นั่นแหละเราได้เหมือนกันเลยนั่นแหละ
สอง
อะไรฮะ
ห้า สี่สิบสองเส้นเท่าไหร่
สองหกห้าสี่สิบสองเส้นเท่าไหร่
ผมราคาโปรเก้าพันห้าหารสอง
เก้าพันสี่พัน่ห้า
สี สี่พันห้า
สี่อ่าสี่พันห้า
สี่พันห้า วาง
อ่า
รับประกันยังไงคะ
ยางรับประกันไงครับท่านผู้ชม
เขาของป๋าเขารับประกันร้อยยี่สิบวัน
ร้อยยี่สิบวัน
ร้อยแปดสิบวันร้อยแปดสิบวัน
นะ
ร้อยแปดสิบวัน
ร้อย รับประกันยังไงอ่ะร้อยแปดสิบวันคืออะไร
บาดบวมฉีก
อะไรนะ
บาดบวมฉีก
บาดบวมฉีกอ่ะขยายความตรงนี้หน่อย
บวม ใช่ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่รู้บาดยังไง
บาดสมมติว่าบาดอย่างเงี้ยเคสบาดแก้มบาดอะไรเฉียงเงี้ยโดนอะไรสักอย่างเงี้ย แบบเราขี่แบบ
เคมเลยเหรอ
เอาของแท้แล้วป๋าเคลมได้เลย
เอ้ยแต่บวมก็คือป่อง
ใช่ป่องมันเนี่ยบวมเนี่ยบวมหน้าใช่ใช่ป่อง
อ่าป่องป่อง ฉีกอะ ฉีกขอบนี่
ฉีกนี่ฉีกขอบนี่ใช่
นี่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 ฉีกขอบเนี่ย
เดี๋ยวนี้บางทีเขาเจอเคสประมาณนี้อ่ะใช่
เออ ไอฉีกไก่บวมเนี่ยผมว่ามันยากมาก
ใช่
แต่ไอปาดเนี่ยมันยังปาดยังไงวะ
ใช่
สมมติว่าอุบัติเหตุวิ่งไปโดนไปเฉียวอะไรอย่างงี้จะเป็นยังไงนะอันนี้
ก็ถ้าเกิดอุบัติเหตุแบบเฉี่ยวอะไรเงี้ยก็เคลมนะ
คือแบบ ออกเค็มใช่ไหม
คือใช่เคลมก็เคลมนะ
เอาให้ดีนะ
เดี๋ยวเคลมนะ
เออเอาให้ดีนะมันจะได้ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันทีหลังเขาจะได้เอาเอาไลฟ์เนี่ยเป็นเป็นเหมือนกับเป็นหลักฐานกันไว้
ใช่พี่ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เออเวลาจะมาเคลมเอาผมดูมาเนี่ย
ใช่ครับประมาณนี้ใช่
ปาดบวมฉีกนะปาดขาด ปาดอย่างนี้เหรอ
บาดใช่บางทีบาดบางทีมันโดนแบบ
สมมุติอ่ะสมมุตินะหมูนะไม่ได้ว่าอย่างนี้นะ
ครับ
พวกหมั่นไส้
ฮะ
จอดอยู่เฉยๆเชี่ยแม่งมากรีดยางเราปั๊บพี่ผมโดนกรีดทำไงวะเอออันนี้อยากรู้เลย
อันนี้เคสอย่างเงี้ยมันมันมันต้องตรวจสอบนะว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหมล่ะนั่นนี่คือประเด็นเลยเนี่ยขี่เข้ามาฉีกอ่ะ
เออเคสนี้ทำไงวะ นั่นดิเนี่ยดิ เพราะไอ้บวมอะกับไอ้ฉีกตรงเนี้ยมันดูง่ายแต่ไอ้ปาดเนี่ย
ใช่ บาทเนี่ยเอาเรื่องเหมือนกัน
เฮ้ยบอสว่าไงวะ
นะถามบอสผมก่อนเนี่ย
บอสใหญ่ปาดคืออะไรวะ ขยายความให้ ท่านผู้ชมดูหน่อย
ใช่
นะฮะ
ก็เขาถามว่ามีบริการส่งไหมคะ
มีดิ
มีครับมีบริการส่งส่งทุกวัน
มีมีมี แล้วราคาราคาสั่งกับ
ร้อย
ดี ทู กับราคาสั่งกับหมูเท่ากันปะ
เท่ากัน ผมบอกเอาเรื่องมาผม
ไอ้เหี้ยแล้วบอสใหญ่อยู่ในนี้ด้วย
ใช่ เดี๋ยวผม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวสั่งกันวุ่นวายกันเนี่ย
ใช่
เขาบอกว่าชุดโปรได้ลายไหนคะรอ
ชุดชุดโบนี่คือได้ราคาทุกทุกลายเลยใช่ไหมที่เป็น ดี ทู อ่ะ
โหแม่งเยอะด้วยดิ
ที่เห็นนะครับ ผมโอ้โหเยอะอะครับ
เขาเข้ามาเลือก
เอางี้เปล่าวะ
เอาไงดี
เรายกยางไปงู้นเนี่ย
ใช่ยกมาไม่รู้กว่าเฮ้ยยกยัง
ทิศยกยกยางกลับไปนู่น
ยกยัง
เยอะ
อ่ะดูล้อหก
อ่าเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูชุดโปรมาดูชุดโปรเนี่ยเออเพราะล้อมันอยู่ในฝั่งนี้ไง
โอ้โห ดูเนี่ย ใช่
ที่เป็น ดี ทู ทั้งหมดเลยเนี่ยอ่ะ
ใช่พี่ไม่ได้ดีทู
เนี่ยดี ทู หมดเลย
ใช่
เออเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะเออเนี่ยอ่ะเลือกเอาเลย
เนี่ย เลือกเลยได้ลายไหน
เออเอาลายไหนเนี่ยเป็น ดีทู
ใช่
เนี่ยทางนั้นแหละเนี่ยไป ดี ทู งั้นเลยเนี่ย เออ ดี ทู เอ้ยนี่ ดี ทู ปลอมเหรอเนี่ยทำไมสีไม่เหมือนกันวะ ไอ้ฝาไอ้เหี้ย
ไม่ฝาพี่ฝาฝาฝาค่อนข้างจะ
อ๋อ เฮ้ยฝามันยังไงวะ ดี ทู เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย รุ่นใหม่อะครับบอส เออชาดำนี่หว่าไอ้แต่ก็มีชาดำเย็นเนี่ยอ่ะยางนะครับนี่
ใช่ ล้อยางมา
เดี๋ยวตั้งมาให้ อ่านี่ ล้อเนี่ยเลือกเอาเลยจะเอาลายไหน
ใช่ อะไรไหนเลือกเหรอ
ที่เป็น ดี ทู ทั้งหมด
ใช่ครับ
นะครับนี่ฮะชุดโปรเพราะว่าล้อลายไม่ไม่เหมือนกันเหรอ แต่ลายไม่เหมือนกันราคา
ถามว่า ถามว่าผมผมจัดในราคาเดียวกันเลย
ราคาอะไร
คือราคาปกติถ้าเป็นล้อ ดี ทู หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
หมื่นหกห้าร้อย
ยางหมื่นสองห้าร้อยมันตกชุดสองหมื่นกว่าเห็นนะ
อ่าสองหมื่นแปดป่ะ
หมื่นหกห้าร้อยบวกหมื่นสองห้าร้อยราคาอยู่สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าอ่าลดไป
หรือไปห้าพัน
ห้าพันเหลือสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ใช่แต่เป็น
ทุกลาย
ทุกลายเลือกไปเลยทุกลายใช่ครับทุกลายเลือกไปเลย
เลือกเลยครับ ทุกลาย อ๋อ วี ซี รีส์ว่าไง
มิสซิลี่หมด
ดู วีซี รีส์ด้วยป่ะ
หมดมิสซิลี่ไม่ได้หมดแล้วพี่
ลาย
มิสซิลี่ไม่ได้
ศูนย์ศูนย์ห้า เท่าไหร่คะ
อันไหน
ดี ซี
ที ซี ที ซี
นะ หมื่นหมื่นแม็กเปล่าหมื่นหกห้าร้อยลดสามพัน
เท่าไหร่ อันไหน ที ซีเออ
นี่ครับทีซี
เขาถามว่าหกวง
คุณท่าน
หกวงราคา
เดี๋ยวมึงใส่รถอะไรเนี่ยหกวง
รถพ่วงก็
รถเอาจริงๆเอาจริงเหรอเนี่ย
เนี่ย ที ซี สี่ศูนย์ห้าหกวง
หกวง
เท่าไหร่ครับ คุณภูริทัศน์
อะไรของมึงวะหกวง บางทีถามก็งงเฮ้ย
เดี๋ยวนะหกวงคือขายไง
หกวงเอาไปใส่รถอะไร
หกวงหารไปเลยก็ราคาปกติหมื่นหกห้าร้อยสี่วงก็ลดไปสามพันก็บวกเพิ่มอีก
อ๋อเขาจะซื้อหกวง อ่า
ใส่สองคันหรือเปล่าคะ
อ๋อใส่สองคันเหรอคันละสามวงกับรถเฮียอะไรสาม <laughs> สามล้อไงแม่งหกวงจะบ้าเหรอก็ต้องแปดดิ โอ้ที่งงเลยหาเลย
เขาถามว่ามีเลอาไหมคะ
ไม่มีร้านนี้ไม่มีร้านนี้ไม่มีนู่นมึงไปบัสรีแมปนู่นไอ้ทันแล้วก็อะไรวิศวะมีนะครับท่านผู้ชมแล้วแล้วล้อเดี๋ยวก่อนยางสองลายเลยป่ะ
ใช่พี่
อ่าสองลายเลยวางคู่หน่อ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 ย
สองใช่ เหนือเนี่ยนะ
จับหลาย
จับ
นี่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 เดี๋ยวละของแท้ละเขาว่า
อ่ะ เออ
นะฮะ ลายไหนขายดีที่สุด
สองหกสี่สิบ
นั่นไงเห็นไหมนี่
เดินง่ายขายง่ายใช่ตัวขายเลย
ตัวขายเนี่ย นี่ตัวขายเนี่ยเห็นป่ะ
ใช่
ผมบอกไงตัวนี้ขายง่ายแล้วก็
เขาถามว่ามีโปรถึงช่วงไหนคะ
วันนี้วันเดียว
อ่ะ อุ้ย
เอาเรื่อง
สามพันลดวันเดียวด้วยโอ้โหแล้ววันนี้วันอะไรวันอังคาร
วันเดียวฮะ วันอังคาร
ใครมันจะมาใส่วะวันอังคารมีแต่ทหารเต็มไปหมดเลยน่ะ
เอ้ ยพี่เมื่อเช้าก็ใส่ไปแล้วสองคันเมื่อเช้าไปสองคันแล้วนะ
เอาอ๋อมาแล้วเหรอ
สองคันแล้วพี่เมื่อเช้าสองคัน้แล้ว
โอ ยแล้วสองคันเขารู้โป้ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ไลฟ์เหรอหรืออะไร
รู้ เฮ้ยไม่เราเราโพสใน เฟซบุ๊ก เราไงอ่าเขารู้เขารู้ฮะเขารู้
อ๋อ ไปแล้วสองคัน
ไปแล้วสองคัน
เอาเฮ้ยมันยังมีเวลาถึงเที่ยงคืนวันนี้เอาคิดดูแล้วกัน
ใช่ครับ
ที อี สามเจ็ด เอส ยู วี ขอบสิบแปดยางสองห้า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 เท่าไหร่คะห้ารู
โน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  เอส ยูวี
พี่
นั่นแหละ
เอส ยู วี เป็นหกรูนะไม่ใช่ห้ารูนะ
ห้ารูไม่มีเว้ยไอ้ห้ารูมีไหม
ไม่มี
ไม่มี เอส ยู วี มีหกรู
ใช่หกรู
เอส ยู วี หกรู ดี ทู มีหกรู
ใช่
อ๋อคนเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะไปใส่ฮีโร่อีกสองวง
ฮีโร่อีกสองวงกูขาย ดี ทู เดี๋ยวไม่ได้มึงหันกล้องหากูเลย
มึง
หมายถึงใส่รถฮีโร่หรือเปล่า
รถฮีโร่อะไรวะ
โตโยต้าโตโยต้าฮีโร่
เราก็พูดไปเรื่อย
เออโตโยต้าฮีโร่
เออสัตว์ ดูยางดิมึงดูยางสัตว์เออดูยาง เออ ดี ทู วันนี้กูขาย ดี ทู อยู่มึงจะมาใส่ฮีโร่ได้ยังไงวะโอ้โหเอ้ย
เมื่อกี้เขาถามล้อ
ถามล้อไปใส่ฮีโร่มึงบ้าเปล่ามึงต้องใส่กับ
เออ
ดี ทู ดิวะอ๋อหรือว่ามียางอยู่แล้ว
เขามียาเปล่า
เนี่ย แล้วแม่งก็อ่านมากูเขินเลย อ่านมึงไม่เกรงใจบอสใหญ่กูเลย
เออ
ไม่ใช่เขาบอกว่าใส่รถใส่รถฮีโร่
รถฮีโร่จริงเหรอโอ้โหรถ
รถฮีโร่รถฮีโร่
เอามึงไปใส่อะไรฮีโร่สองวงวะใส่เออรถก็รถโตต้าฮีโร่ผมเคยมีใช่นะครับผมนี่จริงๆแล้วทำไมถึงเลือกใช้
แล้วแล้ว
ดี ทู
คือถ้าถามอย่างร้านขายอย่างเราอ่ะ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรง
อืม
แล้วอันดับแรกเลยลูกค้าชอบคือเคลมง่ายเคลมได้เลย
อือฮึ
นี่คือประเด็นเคลมง่ายขายง่าย
อืมอืมอืม ครับ
ใช่ประมาณนี้ครับ
เรื่องประกันนะเป็นไง
ประกันก็สองปี
โอ้โห
แม็กละสองปี
ยางนี่ร้อยแปดสิบวัน
ใช่ครับ
หมดแล้วมั่งดอกร้อยแปดสิบวันเนี่ย
เราจะหมดแล้วเบิร์นหมด
เอาไป burn กันทั้งหมดแล้วล่ะ
หมดแล้วไม่เหลือ
ไม่ไม่ไม่พอประกันแล้วล่ะนะแต่แต่รับประกันได้ใช้ดีจริงๆยาง
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือ feeling แรกที่ลองนะมันเหนียวดีอะ
อืมใช่
รู้ถึงความเหนียวเพราะตอนเนี้ย คุณจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองละ แล้วเรื่อง ดอกยางนะการรีดน้ำเนี่ยไอตัวเนี้ย ผม confirm เลย
ใช่
ดีแน่นอน นะฮะส่วนตัวนี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ เราจะพูดยังไงอะ เราชอบอันนี้
ใช่
อันนี้ก็ก็ดีมันคนละแบบเออมันคนละแบบมันคนละแบบ
ใช่ครับมันอยู่ที่ว่าเราชอบลายประมาณไหนอย่างนี้ดีกว่าใช่ครับ
ใช่เราชอบลายในความส่วนตัวของเราเราชอบลายนี้เราชอบลายนี้เฉยว่าดอกมันแบบมันรับน้ำดี
ใช่ครับ อืมใช่
อ่าแล้วเวลาวิ่งมาเร็วๆอ่ะเจอแอ่งน้ำบางๆเนี่ยมันจะไม่ฉลับ
ใช่ใช่
นะครับเออแต่อันเนี้ยเราว่าเงียบ ความเงียบน่าจะดี ไม่ดังเพราะว่าดอกเล็ก
ใช่ใช่ครับ ใช่แต่เขาละเอียดไง
อ่าลายเส้นเล็กเนี่ยอันเนี้ยได้เงียบนี่นิ่มนุ่มเงียบเนี่ยอันเนี้ย
ใช่ นุ่มเงียบใช่
อันเนี้ยแน่นอนแต่อันเนี้ยดังกว่านี้แน่
ใช่
อ่าเราพูดอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะบอกว่า
ใช่
perfect ทั้งหมดมัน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 ไม่ได้เพราะทุกอย่างมันจะต้องมีให้เลือก
ใช่ ฮะ
คุณชอบนิ่มเงียบนุ่มเงียบ
ใช่
คุณต้องมานี้ลายนี้ นี่เพราะว่าดอกยางเขาเสริมมาเห็นป่ะ
ใช่
นะเพื่อให้นุ่มเงียบแล้วเพราะต้องเพราะมันมันเล็ก
อืม
ส่วนดอกหนาเนี่ยมันก็เหมือนกับ all terrain อ่ะ
ใช่เหมือนกัน
อ๋อยิ่งหนายิ่งกว้างยิ่งหอน
ใช่โอเทเลน ใช่ครับเรื่องปกติใช่
นะครับอ่านี่ต้องต้องต้องรับสภาพตรงนี้ให้ได้
ใช่
เดี๋ยวจะมาบอกเอ้าพี่ไอ้เหี้ยแล้วทำไมมันดังวะเอ้าก็ดูดอกมันดิ
อ่านี่นะ ใช่พี่ดูดอกเลย
เออมันตะกุยขนาดนั้นน่ะเนี่ยมันมันพร้อมไหมนี่เราถึงบอกไงว่ามันเกาะดีแต่ถ้านุ่มเงียบเราเราว่าลายนี้ แต่ราคาเท่ากันแต่เรื่องความหนึบอยู่แน่ๆ
ใช่ ใช่เอาเรื่อง
เออเรื่องความหนึบอยู่แน่ๆฮะ
บอสบอกว่า burn คันเหลืองหน่อยครับ
ฮะ
แม่งให้ burn กันเหลืองไม่ดูยางเลย
นี่ใส่อยู่ใส่อยู่ไงใส่ได้พร้อมไม่ห่วงมี
เอ อ เฮ้ยแม่งคาอยู่ข้างเลยสัก
ขั้นเหลืองขั้นเหลือง
ให้ burn กันเหลืองโอ้อยากให้อยู่หน้างานชิบหายเลยกูนี่กระอักกระอ่วนแล้วกันเออเมื่อกี้นาทีแล้วเฮียซื้อไปใส่ โอ้รักเขาจริงเลย
บอสผมบอสบอส
อยาก burn จริงอะบอสครับแต่ถ้า burn ไปกูว่าได้ปิดร้านวันเนี้ย
ใช่ เกรงใจเกรงใจเขา
ใช่อุ้ยวันนี้วันนี้รถทหารเยอะจริงเขาเขาน่าจะรับทหารใหม่อะดูแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับประมาณนั้น
เออจริงหรือเปล่าไม่รู้นะเห็นเยอะจริงเมื่อกี้กูแตะไปทางที่บอกอะ
เยอะจริง ฮะ
โอ้โห บานเลย
บ้าเลย
ออกมานี่เขียวพืชไปหมดเลยว่าอะไรวะใหญ่ก๊อฟถามดิแต่กล้องบอกพี่จะดีเหรอวะบอกเออกูกูกูอ้อมเหมือนต้องต้องขับรถอ้อมมาเนี่ย
เหรอ ฮะ
พออ้อมจอดเนี่ย ก็ยังโอ้
เยอะเยอะจริงพี่
อะเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทางบ้านครับสนใจโปรโมชั่นนี้นะฮะแล้วก็สนใจในยาง D ทู ตัวนี้นะล้อ D ทู ตรงนี้
ฮะ
ที่โคราชว่าไงฮะ
เขาบอกว่าขอดูหน้ายางเวลาใส่แม็กแปดจุดห้าหน่อยค่ะว่า
นี่เลย
นี่เลย
นี่เลยมา
มา
นี่เลย
หล่อแน่นอน อ่า
นี่เลย เออโอ้เดี๋ยวกูเตะเลยเขาบอกหน้ายางมึงไปถ่ายแก้มดูเอาแล้วกัน
เยี่ยมได้เลย เดี๋ยว
ดูเอาแล้วกัน หน้ายางแม่งพุ่งไปแก้มยางเลย หน้ากว้างของยางอ่ะ ด้านหลังหน่อยเออถอยขยับเข้าไปอีก
อ่า
เออนั่นแหละนั่นแหละ เป็นไงอิ่มไหมอวบไหม
อิ่มอิ่ม
อวบ นี่แหละมันอวบอวบอันนี้สองละ
สองหกสี่สิบ
สองหกสี่สิบถ้าสองเจ็ด
ใช่ครับ
ถ้าสองเจ็ดเนี่ยมันก็จะมีเหนือเหลือเนื้อแก้มตรงเนี้ยเยอะ
อือหือ ใช่เนื้อเยอะ
มันก็จะกันแม็กด้วย
ใช่
อ่ามันจะอวบอวบ อวบสไตล์แบบเนี้ยเหมือนล้อเวลเนี่ย
ใช่ครับ
นะเนี่ยเหมือนล้อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้ก็ ดี ทู ไม่ใช่เวลโทษที
ดีทูครับ ดี ทู
อ่าของ ดี ทู เนี่ยมันจะอวบอวบอย่างเงี้ยแล้วใส่สองเจ็ดอ่ะ นะเพราะว่าหน้ากว้างมันแค่แปด
ใช่ครับว่า ใช่ครับต้องให้แปดนิ้ว
อ่าแต่ยางเนื้อหน้ากว้างยางสองเจ็ดมันก็เลยทำให้กองอยู่อย่างนี้มันก็อวบอวบ
ใช่ครับ ใช่
อ่าเต่งเต่งสวยๆคือ
ใช่ครับ
พร้อมแบบพร้อมออกตัว
ใช่พร้อมชักอ่ะ
ชักโครมชักโครม
ครับผม
นะฮะอ่ะถ้าเพื่อนๆทางบ้านสนใจติดต่อหมูได้ยังไงฮะ
เอ่อเบอร์โทรเลยครับศูนย์แปดแปด สามเจ็ดห้า แปดหกสามสี่ใช่ครับ Facebook ก็บรรหารใช่ครับเป็นภาษาไทย
ปัญหาไหนเนี่ย
บรรหารเลิศไพศาล
อ๋อแล้วไปเนื้อปัญหาจิตหอมหวน
ใช่ครับ ไม่ใช่
เออนี่นะเอ้ยทำไมชื่อร้านไม่เห็นหมูกันยางนะ
คือเราเป็น shop หมูกันยางเหมือนเดิมนะฮะทางนี้
เอางูเหรอ
แต่เราเป็น shop เขาไง
เออเห็นบอกชื่อ
เป็น shop นักเลงสายซิ่ง
นั่นน่ะดิก็เรา
ใช่คือเป็น shop ของเขา
ตรงไหนว่าร้านหมูวะอ๋อเราก็จำได้อยู่ตรงนี้แต่ไม่ใช่ปะวะ
อ่าเราเป็น shop ใช่ครับ ใช่เราเป็น shop
อ๋อนักเลงสายซิ่งก็คือเป็นช็อปชื่อร้านแต่จริงๆคือหมูการยาง
ใช่ชื่อ ใช่หมูกันยางเหมือนเดิมครับ
การันตีนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากนะฮะอย่าลืมนะฮะ อย่าลืมจะให้ burn ไหมคันเหลืองอ่ะกูไม่อยากให้เห็นเลย
อ่า ไม่อยากเห็นเลยดิเบอร์ได้เบอร์ได้
เขาบอกว่าพี่เอกฝากทองเพื่อนหลังค่ายหน่อยครับ
แหมเวลากูโดนคอมแบทก็ไม่มีใครหานะกูหรอก
เออ
แหม
เออ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวลากันไปก่อนวันนี้เดี๋ยวให้หมูเขาจัดแจงเพื่อโปรวันนี้นะ สามพัน บาทมาเลยฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับครับ